กราบสวัสดีทักทายพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางนะครับ วันนี้ครับพามาเบิง พาพี่น้องนะครับ มาเกี่ยปัญหานะครับ เขาเฮียออกสกรูหนึ่งนะครับ กับสกรูสอง หลายคนต้องเคยพบนะครับ ชาวรถเกี่ยว เดี๋ยวพามาเบิงนะครับ มันจะออกจุดใด นี่ครับ จุดนี้จุดหนึ่งครับ นี่สกรูสองเขาเอิ้น แล้วก็ ตัวนี้ฝาปิดประกบมันนะครับ เขาถอดฝาปิดตัวนี้ออกก่อน น็อตสามตัวนี่ ถอดออกก็ดึงออกมาเลยครับไม่ออกมาเป็นชิ้นนี่ แล้วก็ถอดสกรูตัวตั้ง นี่ครับ มีน็อตหนึ่งตัวสองตัว แล้วก็สามตัวสี่ตัวอยู่แจนี่ครับ แล้วก็ห้าตัวอยู่แจนี่ ทั้งเบิดห้าตัวนะครับเขาก็ดึงแยกไว้ผลก่อนแล้วจึงดึงออกมาข้างนอกได้เพราะว่ามันจะ ซุบเข้าในนี้ ซุบเข้าในกระบอกนี่ตัวนี้ครับ มันจะกลับไปฮอนใหม่ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับอ้ายเรากำลังเชื่อมแปะอยู่ แก้ปัญหาอยู่ครับ แล้วตรงนี้ก็ ถอดออกมาเบิ่งนะครับน็อตสี่ตัวคือกัน ตัวนี้น็อตบ่หลาย ถอดน็อตสี่ตัวแล้วก็ข้างบนอีกสี่ตัวครับ นี่ น็อตสี่ตัวถอดแล้วก็ดึงออกมาเลย ตัวนี้เป็นท่อส่งเขาเขาทางอุ่ม นี่ครับเขาขึ้นทางอุ่มตัวนี้ มันก็จะมามักหัวอยู่นี่ครับ มาผุเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งเห็นรอยผุบ่นี่ครับ มันทะลุนะครับ อายุรถหลายๆมักเปลี่ยน เราก็เอา ตาบนะครับ โดยการซื้อแผ่นเลสนะครับมาเสียบแปะไว้ แปะด้านในด้านนอกก็ได้ แต่ทางที่ดีก็เอาด้านในแหละครับ มันง่าย หรือด้านนอกก็ได้ครับว่าด้านในยันใบปัดมันปัดคันมันหนาแรง เชื่อมปิดด้านนอก เดี๋ยวตัวนี้อ้ายเรามาเชื่อมคารถเลยครับ บ่ได้ถอดไปตัวนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านนอก ตัวถอดออกมาแล้ว ตัวนี้ก็สิถอดแผงหม้อน้ำไปล้างครับ กับถอดโมเล่ไปเฮ็ด เชื่อมติดคอมแอร์นะครับ โมเล่คอมแอร์ ได้รื้อหลายครับปีนี้ <laughs> พวกอื่นก็ เช็ครถก็แล้วเบิดล่ะ อิหยังก็
แล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับ
เออได้งามปานนี้นะ
ไอ้พวกมันอยู่ ไอ้พวกมันเนาะ คนแน่เนาะ นี่แหละ
ครับ เอาแผ่นเลสมาตัดแปะเข้ารูปนะครับนี่แล้วเชื่อมปิดไว้เลย มันจะมีอยู่สี่ด้าน มีจุดหนึ่งกับจุดหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็ด้านข้างครับ เป็นรูระบายน้ำออก แต่เขามันออกน้ำก็ปิดไปเลย <laughs>
ออกได้อยู่ตรงน้ำ
แต่น้ำออกได้อยู่ครับเราบ่ได้เชื่อมบิดเราบ่ได้เชื่อมเบิดนะ
เออเชื่อม
นี่ครับหม้องนี้เราก็เราแค่แตกไว้ แตกให้มันอยู่นะครับหม้องนี้ก็น้ำออกได้คือกัน แล้วบ่ตัวนี้
เดี๋ยวเอาขึ้นเลย หอน
อ่ะออกไป เดี๋ยวตั้งให้พี่น้องได้เบิ่งกัน จับมือเดียว นี่ครับ หูด้านข้าง เราแช่มแปะ แต้มแปะไปเลยครับ ทาบไว้ ตาบมันไว้ บ่ให้มันออก แล้วก็ด้านบน นี่ครับ ตัวนี้อยู่ด้านล่างเลยครับ นี่เราก็เชื่อมแปะไว้คือกัน หม้องนี้เราก็จงไว้ให้น้ำมันระบายน้ำออกได้ หม้องนี้ก็น้ำออกได้นะครับ แต่ก่อนมันรูใหญ่แถวนี้ นี่ก็รูใหญ่ นี่ก็รูใหญ่ ไม่เฮ็ดให้เข้าออกได้ นี่อีกด้านหนึ่งครับ เราก็แต้มแปะไว้คือกัน หลายคนต้องเจอนะครับ จังหวะนี้ปัญหานี้ นี่สกรูตัวหนึ่งครับ เราก็มาเบิ่งนะครับว่ามีจุดรั่วบ่ แต่ตัวนี้ถือว่ายังดีๆอยู่ครับ ยังบ่มีรอยผุอยู่ มันก็ผุล่ะ แต่ยังบ่ทะลุ <laughs> ของเดิมติดมานำรถเด้อครับ สิบเอ็ดปีล่ะ ถือว่าทนทาน ไอ้เดือนเจ้าเอาไปหรอบ่โตเขาตัดไว้ให้เจ้าน่ะ เงียบ ตัดเหล็ก แผ่นเลสนะครับ เชื่อมแปะไว้ ถ้าแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เอายางในเคี่ยนไว้เลย ถ้าเป็น ถ้ามันเหี่ยออกตอนช่วงหน้างานนะครับ ตอนเราเกี่ยว ตัวนี้เวลาเช็ครถเราก็ รื้อมาเช็คเบิ่งครับ จั่งบ่ได้เสียเวลาเรามาอันนี้ ยามเกี่ยวข้าว ปีกายผมเอายางในเคี่ยนไว้เลย <laughs> เคี่ยนไว้ จนแล้วหน้าปีเลยครับ ฤดูกาลใหม่จั่งมาแก้ไขมัน นี่ครับปัญหาเขาหลักๆที่เขาเหี่ยออกมีแค่จุดนี้แหละครับ ตะแกรงนี่ก็เปลี่ยนแค่ตัวหน้าก่อนครับ งบบ่พอ ตัวหลังเอาไว้ก่อน <laughs> ว่ามันจะมาหนักๆข้างหน้านี่ล่ะ ยามฟาดเข้าข้างหน้ามันเบิดก่อนนะครับ แล้วก็มาเบิ่งตัวแผ่นปิดสกรูตัวล่างนี่ เนี่ยแผ่นนี่แผ่นด้านล่างมันผุบ่ เขาก็มักออกกันจุดนี้แต่มีน็อตขันอยู่ มันยังบ่ทะลุนะครับยังบ่ทันทะลุอยู่ ใส่ได้อีกตัวนี้ ตัวนี้เมื่อวานรื้อถอดตะแกรงออกมาไว้ครับเช็คว่าตะแกรงขาดบ่ยันเขาออกเหี่ย เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ครับตัวปิด แผ่นตะแกรงข้างหลังนี่แบบยึดบนรางนะครับสกรูบ่ให้เข้าฟงออก เดิมๆติดมานำรถมันอันนี้แบบประกบกันไว้นะ ประกบกันไว้มันมีเวลาเราเร่งเร่งเครื่องแฮมกับพือบัดนี้ผ้าใบมันก็พือได้ ก็มีช่องว่างออกได้นะครับเข้า เดี๋ยวตัวนี้เราเสียบแปะอยู่ จะแปะนอกหรือแปะในนั่น
ไปไหนแล้ว มันเบิด
มันมาถือใบเกี่ยวอิหยังมันบ่
นี่แบบนี้คือดูสิ
นี่ครับคลิปเล็กๆน้อยๆครับบอกทริคเป็นแนวทางในการแก้ไขเขาเหี่ยวออก ก็ฝากพี่น้องนะครับก็ติดตามช่องเด็กหนองทองหลางให้ด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ